สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณเลขวิ่งบนล่างนะคะตัวเดียวนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ วิ่ง บนล่างนะคะตัวเดียวนะคะงวดที่แล้วนะคะ สูตรเก่าของเรานะคะเข้ามา1สูตรนะคะก็คือสูตรนี้ลง งวดที่ออก478นะคะเข้ามาที่7เสร็จแล้วงวดที่ผ่านมานะคะ ได้เลขวิ่งบนล่างนะคะที่2นะคะข้างบนนะคะออก812ข้างล่างนะคะ46นะคะสูตรนี้นะคะเข้ามาข้างบนนะคะ2นะคะเสร็จแล้วเรามาดูสูตรนี้กันนะคะ อันนี้นะคะแอดปริ้นมาให้ใหม่นะคะสูตรเก่านะคะที่เข้ามานะคะสถิติของเขา20งวดนะคะเริ่มเดินมาตั้งแต่งวดที่ข้างบนออก805นะคะข้างล่าง08นะคะก็เข้ามานะคะที่8นะคะหลักหน่วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันนะคะ สูตรนะคะเราจะใช้หน่วยบน3ครั้ง10ล่าง2ครั้ง10หน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่2 5ครั้งและบวกครั้งที่1ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนนะคะ6บวก8เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก1นะคะเท่ากับ8นะคะ เราจะได้เลขวิ่งบนล่างนะคะสูตรเก่าของเรานะคะได้ที่วิ่ง8นะคะ สูตรนี้นะคะลงมานะคะ3งวดเนาะตั้งแต่งวดวันที่1งวดนี้นะคะได้8นะคะถ้าเพื่อนๆชอบ8นะคะบนล่างในงวดนี้นะคะสามารถเลือกพิจารณานำไปใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวแอดค่อยมาวิเคราะห์ให้ทีหลังนะคะเรามาดูสูตรใหม่นะคะสูตรใหม่ที่แอดนำเสนอนะคะจะเดินยาวกว่านะคะสถิติ23งวด สูตรที่2นะคะ กับสูตรที่3นะคะสถิติ23งวดแต่ว่าสูตรที่3เนี่ยมีงวดนี้นะคะที่หลุดไปหลักร้อยนะคะเสร็จแล้วเขาก็เดินมา10หน่วยนะคะ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกข้างบนนะคะ106ข้างล่าง15นะคะในงวดนี้เนี่ยชนกันที่1นะคะ มาที่1ข้างล่างนะคะหลัก10นะคะ เสร็จแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ สูตรที่2นะคะได้4นะคะสูตรที่3ได้2นะคะ บนออก812ข้างล่าง46นะคะสูตรที่2นะคะมาที่10ล่างนะคะส่วนสูตรที่3นะคะมาที่หน่วยบนนะคะเรามาดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรที่2นะคะเราจะใช้นะคะหลักแสน8ครั้งหลักหมื่น2ครั้งหลักพัน2ครั้ง10บนหน่วยล่างหน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 3ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่9 4บวก4เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก9เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7 7บวก6เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก9นะคะเท่ากับ4นะคะสูตรที่2ได้ที่วิ่งบนล่าง4นะคะสูตรที่3นะคะเราใช้หลักแสน8ครั้งหลักหมื่นร้อยบน2ครั้ง10บน3ครั้งหน่วยบน4ครั้ง10ล่างหน่วยล่าง2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่6 4บวก2เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก3เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ4 4บวก6นะคะเท่ากับ0นะคะเราจะได้เลขวิ่งบนล่างนะคะในสูตรที่3นะคะวิ่งที่0นะคะอันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ สถิติก็ถือว่าเดินยาวอยู่นะคะ23งวด ได้เลขวิ่งนะคะบนล่างนะคะที่4นะคะแล้วก็0นะคะ เสร็จแล้วนะคะ3สูตรนะคะเราได้เลขวิ่งที่ สูตรเก่าได้8นะคะสูตรใหม่ได้4 0นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบสูตรเก่าก็เลือกสูตรเก่านะคะแต่ถ้าชอบสูตรใหม่ก็เลือกสูตรใหม่นะคะในนี้นะคะ4กับ0นะคะ ถ้าให้แอดวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์จาก8นะคะ8เนี่ย8เนี่ยถ้าพูดถึง8นะคะ8ดับ10ล่างดับหน่วยล่างดับล่างทุกหลักเลยนะคะสำหรับ8นะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆวิเคราะห์เอานะคะข้างล่างนะคะดับ หมดเลยนะคะส่วนข้างบนนะคะ บนนะคะ8นะคะไม่ดับ หลักร้อย8ดับหลัก10บน8ไม่ดับหน่วยบนแต่ว่า8นะคะดับทุกหลักนะคะก็คือดับ110หน่วยนะคะฉะนั้นเขาดับนะคะทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะถ้าเรายึดว่า ดับบนทุกหลักของเรานะคะยังเดินต่อนะคะเพราะว่าเขาก็เดินมาหลายงวดแล้วนะคะฉะนั้น8นะคะถ้าเพื่อนๆชอบ8ในงวดนี้ก็ให้เพื่อนๆวิเคราะห์เอานะคะเพราะว่าเขาดับทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะคะอันนี้คือแอดสรุปให้แล้วนะคะสำหรับ8นะคะเสร็จแล้วเรามามองที่4นะคะ4ดับร้อยบน4ดับ10บน4ไม่ดับหน่วยบนนะคะไม่ได้ดับ10หน่วยนะคะก็คือไม่ได้ดับ2ตัวบนนะคะสำหรับ4นะคะฉะนั้น4นะคะยังมีโอกาสที่จะมาได้นะคะข้างบนนะคะเสร็จแล้วเรามามอง4จากข้างล่างนะคะ4นะคะไม่ได้ดับ10ล่าง4ดับหน่วยล่างแล้วก็4นะคะดับล่างทุกหลักนะคะฉะนั้น ถ้าถามแอดนะคะ 4ยังมีโอกาสที่จะมาข้างล่างได้นะคะ เพราะว่าดับล่างทุกหลักนะคะมันก็ดับ2หลักอย่างนี้นะคะ มีโอกาสที่จะพลาดได้นะคะ เสร็จแล้วถ้า4มานะก็แอดวาง4ไว้ที่หลัก10ล่างแบบนี้นะคะสำหรับ4นะคะอันนี้ให้เพื่อนๆวิเคราะห์ตามแอดนะคะเสร็จแล้วเรามามองเลข0นะคะ0นะคะไม่ติดดับ10ล่าง0ไม่ติดดับหน่วยล่าง0นะคะไม่ติดดับนะคะล่างทุกหลักนะคะฉะนั้น0มีโอกาสที่จะมาข้างล่างได้นะคะเสร็จแล้วเรามามอง0ข้างบนนะคะ0นะคะ0ติดดับหลักร้อย0ติดดับ10บน0ติดดับหน่วยบน0ติดดับ ทุกหลักนะคะ0ติดดับ10หน่วยนะคะฉะนั้น0เนี่ย ข้างบนนะคะ0เนี่ยโอกาสที่จะมายากมากเลยนะคะเพราะว่าติดดับทั้งร้อยทั้ง10ทั้งหน่วยนะคะแล้วก็ติดดับทุกหลักนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแอดไม่ได้การันตี ว่ามันจะดับเนี่ยจะผ่าน 100% นะคะอันนี้วิเคราะห์ให้เพื่อนๆดูนะคะฉะนั้น ใน840นะคะแอดจะเน้นนะคะแอดจะเน้นให้เพื่อนๆแล้วนะคะ เน้นนะคะวิ่งนะคะ บนล่างนะคะตัวที่แอดเลือกนะคะแอดเลือกนะคะที่0นะคะ อ้าวแอดบอกว่า0เนี่ยติดดับข้างบนนะคะแล้วแอดทำไมเลือก0เพราะว่า0เนี่ย ไม่ติดดับข้างล่างนะคะฉะนั้น0นะคะ เน้น0นะคะแล้วก็เน้นล่าง แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ0นะคะ เน้น0เน้นล่างถ้า4มานะคะ อันนี้คือตัวเน้นนะคะ กันนะคะ4นะคะ4นะคะ มาได้บนล่าง เน้นบน แบบนี้นะคะ4มาได้บนล่างเน้นบนส่วน8นะคะเป็นสูตรเก่านะคะให้เพื่อนๆพิจารณาเอานะคะเพราะว่า8ดับทั้งข้างบนข้างล่างนะคะฉะนั้นแอดจะไม่ได้อยู่ในชุดเน้นชุดกันให้เพื่อนๆนะคะเพื่อนๆพิจารณาเอานะคะเสร็จแล้วนะคะเรามาดูนะคะ เลขเด่นนะคะ บนล่าง2ตัวนะคะสูตรนี้ ลงมาตั้งแต่งวดวันที่31นะคะ4งวดนะคะงวดที่ผ่านมานะคะสูตรที่1ได้06สูตรที่2ได้23นะคะ ข้างบนนะคะออกที่812ข้างล่าง46นะคะ6นะคะมาล่าง2นะคะมาบนอย่างที่แอดบอกนะคะไม่น่าจะมาคู่กันก็ไม่ได้มาคู่กันจริงๆนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูสูตรของงวดนี้นะคะ สูตรที่1นะคะเราใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหน่วยบน10หน้าครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่ ร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก9 4บวก9เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก5เท่ากับ8 8บวก7นะคะเท่ากับ5นะคะนำ5มาบวกกับ6เท่ากับ1ได้ที่5 1สูตรที่2นะคะเราใช้หลักหมื่น2ครั้งร้อยบนหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1 3ครั้งและบวกค่าครั้งที่9 4บวก8เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1นำ1บวก1เท่ากับ2เราจะได้นะคะเลข เด่นบนล่างนะคะในสูตรที่2 1 2นะคะ สูตรที่1นะคะ5 1สูตรที่2นะคะ1 2ในงวดนี้นะคะเขาชนกันนะคะ ชนกันนะคะที่1แต่ว่าตัวที่ แอดให้เป็นเลขวิ่ง บนล่างไม่มี1เลยนะแอด เดี๋ยวแอดจะวิเคราะห์ให้เพื่อนอีกทีหนึ่งนะคะ1นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะในกรณีที่ชนกันแบบนี้นะคะ จาก41งวดนะคะ มีงวดที่ออก90507นะคะชนที่9นะคะ ตัวชนนะคะไม่มานะคะมาหลักร้อยอันนี้เราเล่น10หน่วยนะคะ ถือว่าไม่มานะคะงวดที่ออก919ข้างล่าง58ชนกันที่7นะคะ7ไม่มานะคะ งวดที่ออก332ข้างล่าง83นะคะชนกันที่9นะคะ9ไม่มา งวดที่ออกข้างบน703ข้างล่าง75นะคะชนกันนะคะที่6นะคะ6ไม่มานะคะ41งวดนะคะ4งวดนะคะชนไม่มานะคะในงวดนี้นะคะชนกันที่1นะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆวิเคราะห์เองนะคะตัวชนนะคะจะมาไหมนะคะถ้าชอบ1ก็เลือกเล่นไปนะคะบนล่างนะคะ1นะคะ แต่ว่า ต้องเพื่อนๆต้องดูด้วยนะคะว่า4งวดมี4งวดนะคะที่ชนไม่มานะคะก็อาจจะมาแยกกันก็ได้นะคะ5อาจจะมาข้างบนนะคะ หรือว่า2อาจจะมาข้างบนนะคะ5อาจจะมาข้างล่างหรือว่า2อาจจะมาข้างล่างแบบนี้นะคะฉะนั้น เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆดูนะคะ1เนี่ย ถามว่าตัวชนมีโอกาสมาได้ไหมมีโอกาสมาได้นะคะเสร็จแล้วแอดเน้นไปที่ไหน ถ้า1มานะคะแอดเน้นล่างนะคะทำไมแอดถึงเน้นล่าง แอดทำไมแอดถึงเน้นล่าง เพราะว่าเพื่อนๆเห็นเลข2ตัวล่างนะคะ4คู่ชุดที่แอดลงให้ไหม งวดนี้นะคะเขาชนกันนะคะที่1นะคะ งวดที่แล้วเนี่ยเขาออกมาตัวกลับนะคะ64ออกมาตัวกลับ2งวดนะคะในงวดนี้เนี่ยได้ที่ขี้ๆทั้ง หลัก10หลักหน่วยเลยนะคะเสร็จแล้วตัวชนนะคะงวดที่แล้วแอด บอกว่าตัวชน4ให้เพื่อนๆนะคะวิเคราะห์ไปที่4ไว้ก่อนส่วนในงวดนี้นะคะหลัก10หลักหน่วยชนกันที่1ถ้าเขามานะสูตรยังเดินต่อให้เพื่อนๆนะคะเน้นตัวชนไปที่1ไว้ก่อนนะคะสำหรับ4ชุดล่างนะคะ2ตัวล่างนะคะ4ชุดนะคะที่แอดลงให้นะคะฉะนั้น1นะคะมันอยู่ใน2ตัวล่าง4ชุดนะคะตัวชนนะคะฉะนั้นมีโอกาสที่จะมาข้างล่างได้นะคะอันนี้ให้ เพื่อนๆวิเคราะห์ตามแอดนะคะแต่ชอบไม่ชอบเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวสมาชิกนะคะถ้าสมาชิกฟังนะคะฟังที่แอดอธิบายนะคะอาจจะเข้าใจนะคะแต่ถ้าบางคนไม่ได้ตั้งใจฟังนะคะอาจจะไม่เข้าใจที่แอดพูดมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะให้เพื่อนๆเลือกตัดสินใจวิเคราะห์ด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีนะคะงวดหน้าเลยนะคะเพราะว่าน่าจะไม่ได้ลงคลิปให้แล้วนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวันหวยออกแล้วนะคะวันที่เรามาลุ้นกันนะคะแอดก็ขอให้เพื่อนๆนะคะโชคดีกับแนวทางที่แอดนำเสนอให้นะคะขอให้ถูกหวยนะคะถูกรางวัลกันก้อนโตๆนะคะก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ